เลยพี่น้องหันแล้วห้องห้องนอนอทางในมีหานเหลรา<ม>หานเดียวไปกลิ่นเต็มคมีแต่แนวแซ่บๆอืมนะฮะมีทีนแล็ปเสียบอันนี้เป็นอ่ะสบายดนะีทุกคนเด้อลูกแยงกำลังสองเดินทางจะไปขี่เพื่อนไงรองรับเราล,ลองดูบปกติขี่จ้าเพื่อแต่เกิดมา เออประหยัดพักกันหักแด่หักแดีนอยู่นะกระเป๋าก็ะดาษซ้อมมาส่งเดียวเลยนี่การลักสกีรถไปเดินบินอ้าวประมาณหาสมโมงบินจากเซนิโกไปหาฟลอริดาจะไปขึ้นะขึ้นเพื่อยังฟลอริดาไปบาฮามาสวันเออไปแต่ไร้ไร้หม่องแต่ลายประเทศจุดสีหาเก่ามือเดินทาง โร่ไปเซนติโก้ไปแอฟพอาดละวิวมันก็น,น้ำโยนี้ำมแรงกำลังฝนตกมันนิบหนิบหยับเลยประมาณหางลงําแห่งเดียวเนี่ยต่ว่าจากซิบเป็หมื่นน้อยหนึ่งฝนเป็นซีเครื่องคื่องมาได้บาทหนึ่งยังนฝนตเกเยอะมาแรงอยู่อากาศกาันหนาวเลยยันนอกในประมาณหาสิบเจ็ดองศาปุริโย กนนันเซลเซียสหนึ่กัสิบมานโอแ้แดไอ้เ้าตนี้ปอ่ะกลัมาหอดเซติกูเอร์พอร์ตอยากไปบึงกีเท่าก่อนจีเศร้าเจ็บคนเราเพ่งไปหนาก่อนละโอ้คนก็นไลยส่งเทียวไล่ระยาหนึง ระยะการเดินทางประมาณหาสมโมงแต่นี้ไปหาฟรอยด์ด้วกำลังนั่งถ่ายกันย่นพี่้อมมาหอดว้วยมาหอดเดินย้น ดีกว่าเขาถาเขาเขาถาเขาดีกว่าหนึสามสี่ชั่วโมงเพราะว่าเคยตกจนละสองเสือเบิกเงินนะไอ่ด้่้เข่งคุณสืบคลองอยู่ในนานมากินเนี่จะน่าจแซ่บกินไก่หน่ก็บะแซ่บหน่ยม่ได้่ไ้ไก่พี่น้องจับกรอบนี่เดินยน

ประสุกโมากรอ่ะและประสุกนอน่ปละสุกประสุกกะโทวมาไกินตีนไก่นั่นกันกินว่าตีนฮะแซ่แซ่แซตีนไก่ไรตีนไก่อะไรเน้่ชื่พันมาปลาสุกกะโชวมาแซ่บเแซ่บเนาะ ไปแวะซื้อย oh, so uh, so ู่ตลาดโอ้ข้เหนียวก็มีฟอมได้เลยอาข้าวเหนียวก็มีฟอมที่นอกเลยวิงเดินบินเลยด้เดินบินแล้วนีมัอตอรอะอะพอดีข้าวเหนียวฟ้อมที่นอกข้าวเหนียวฟ้อมอะ จะเป็นคนเล่ายู่แถวเนี่ยเนาะใส่ยิมโวเลีวข้าวเนียวข้าเนียวพิงซี่นี่ซื้อตินไก่มากินกับพร้อมเจ็บเจ็บตีนไก่กินกับข้าวเหนียวอีกว้าวข้าวเหนียวใส่กับตีนไก่หิวปนัดเรากินอลายเดือนล้ว

Hôm มัน10เลยได้1:00แล้วครับ7:00ไป20:00 7:00ฝนก็ตกอยู่นอกได้แล้วมีเกินครับ <laughs> แมกกานสั <laughs> crane, ไปยังก็เลยผมนะมาอี่แอร์พอร์ตยามเสายางพอทันมีคนคนพอทันหลายนึงเด็อจกมหอเต็มเลยแอ,อร์พอร์ตนย ขี่น,นอนระถ้าจนเมือ่อยเพื่อรถบัสมาขับเอากำลังจา,างเพิ่กำลังขึ้นเดเดนายอนไมอามีกำลังขี่ออกเดยนยอน ไปกี่เรือรถบัสภาพไว้สิบสองมงสิบหาด็กไปได้สิบไปหอดเรือ

Turn right. Then they the destination the the is on your right. <laughs> yes. Yeah. yeah, lot of there. That's I ship right there. Lot of there. are oh, you doing? Know. <gasps> the destination is on your right, Holland America cruise lines. Arrived. <laughs> เลยพี่น้องหักแล้วห้องห้องนอนอ่าน้อยๆหักแต่ว่าคักอยู่เออได้ได้ปร่งเอี่ยมอีกเออได้วิวอีกยังหันได้ออกเ่อท่านได้ออกยังเถื่อะว่าท่านได้เช็คยังเออมีแชมเปญเกี่ยวแชมเปญก็หายเรียบร้อยคักจีได้เออคักจีได้คักจีได้พี่น้องนามเงาบางเยี่ยมวอซี่อ่าสี่ไรเดอร์นาทะเลล่ะนี่ อันนี้เจ้าพนังอยู่ทางนอกนี่เขากัท่านออกเครือเชื่อยังพวท่านได้ออกยังจอดยุดอันนาเดวิลอีกเตียงเขากะขัอยู่นะนีโซฟ์อกโซฟาได้นั่งเบื้องแรกพี่น้องฮะนัดแบดนัดแบดมาไปเจอไดรตุ่เถ่าเมื่อยวะเมื่อยละตุ่เถ่าเมื่อยแห้งเพ้งเป็นเมื่อยแห้ง จัดของจะนอยสิออกไปหาหลอดเบิ้งมียังแนนอยู่หนอวนหนาวขังนำไปเท่าพอเท่าแอนเนาะไปยนเน่ลุงแอนเลยบ้าคนบ้าเขยอะก็บนดเลยเเกียรด้ยังที่ของที่เกียขกว่าโอ้ยขัดหลายขักหลายจะไปเบิ่ของหนาคอาบน้อาบทาไปปหาหลอดไม่มีหนอ งามห่อหองงามบองาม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 กล้าเล่นโอเคไม่กล้าไล่ยิงตรงไหนต้องสอบตีงไายเลยนี่สองถุงค่ะค่ะค่ะฮะคักอยู่นะเตียงนอนแกคักอยู่ทุกคนเพื่อกำลังเริ่มออกแล้วบกูรสกเลย่องจะมันออกยามใด้เรับมาไขประตูบงเอี๋บงเลยยุ่งอะไรยุ่งอะไรออกล่ะ โอ้ว oh, wow. ่าค่ะเคยของโปรตีนเลยคนอ,อันนี้ทาเหื่อทาเหื่ออยู่ฟลอริดามีไลายมีไลายอันนั้น,นบริษัทเติดเ oh. oh. กิดนก็เต็มพอคอ,อยย,อยุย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 ไปบัท่านไหวปันได้หรอ ออกแล้วออกแล้วออกเดินทางแล้วเวลาประมาณสามโมงครึ่งวิวงามดีเค่ะดดแจ่มน้ำนี่นใสขนาดเว้ยวิว,ว ออนี่น่องเหือยไงเขาก็ได้มาขี่ครั้งแรกในชีวิตจา้าหน้าสิพาขึ้นไปพาไปเลาะเบิง่งทัวเหือมียังไงเขามาแล้วก็บากันนอนเพียแห้งอาบน้ำแล้วก็สิเดินทางขึ้นไปหาเลาะเบิ่งมียังไงมีให้มียังไงกินของกินเขาไปกินฟรีว์พ้่ฟีว์เดียวนัง เริ่มเริ่มไว้ขึ้นน้อยหนึ่งละเริ่มว้ขึ้นว้ขึ้นน้อยหนึ่งแล้วนี่นรับเรียบฟังอยู่บนท่านเดียวกัลลี่เถอะยังมีมีคนเล่นสปีดบอร์ดแจสกี้ ว้าลบนิสิง่งนี่ก็มุมหนึ่งอีกยังกท่ทันออกไกลดอกพี่น้องยังอยู่ฝั่งอยู่นี่หักเริ่มเลยแล้วหันหนาออก hắn ừ. ừ, nào ừ. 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 Này, ở căng kê lê là bàn nhạc ngắm lì nhọc chinh áp mặt nhìn kháo mày mượt đi ô đình ở mặt bọc cái cây là แต่ฟังเล็กน้อยเดียวนึงพั่งในหอคุณมาขึ้นดีแก็เขาอดีตเราจะนอนวัได้นอนเน่ยเรเนี่ยประสุกก็มาเช็คอินแล้วอะมาหอดสันที่สองสันที่สองเขาก็ยางมาสันที่สองตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นทางกลางเออทางไหนมีห่านเหล่าห่านเบียไป quần oh, tụi này khác đây Bắt nhạc cả Bắt nhạc cả Thật lại Phải xe khơi Thật nào Ocean Bar Oh, that's so beautiful. Hello, hello. Are you guys enjoying yourself over here? Do you mind if I come over here? This is awesome. I love it. First time. Yeah, it's our first time. First time on the cruise. Yes. Not bad. I like it so far. โอ้บิ่งข่างนี่เขาขางในเพือเพลงถือใจแห้งไปไปถามเขาเลยทางไปย่างไปบิ่งสั่นตัวนี้สั่นที่สามสั่นที่สาม มีคนมาทำความสะอาดนอาหารอีกเม <fit> ื่อกี้สันซองกับเป็นอาหาร fruit. สันซ้ำกับเป <Hayır. S 1> <forecasting. S 2> ็นอาหารอาเถอะคนอาหารอาเถอะักลายโอกจะมันงาม เดี๋ยวแล้ว open เย t ่ยมเดี๋ยวเป็นไฟฟ์กำลังกินข้าวแรงพี่น้องอาหารอาหารในขนาดแบบว่า5ฟฟ์สารอาหารมีแต่แนวแซ่ยบอืมอาหารมีแตนเนลเสียบอันนี้เป็นเป็นซีนเป็นยัง ตึนนะเออแนขืนะเบิรไปถึงซาเมนเบิร์ไปถึงหนแล้วอ่าแซ่บหลายก็เพงถือใจแซ่บบ่แซ่บหลายบนกาดาเพื่อกันรังเลงตึนตึนตตึปรยอนอยู่กลางทะเลพี่น้องอยู่กลางทะเลเดียวนี้ซาเมน very good e r y good y ตุเพลงได้มูไหมเอกตุเพลงตุเพลงมาเห็นแนวมักไปแล้วเห็นแนวมักไปแล้ว And tonight's your night to discover your one-stop entertainment destination uh, no. on deck 2 and 3. We're now in the <places> <laughs> <where> <laughs> <you> <laughs> <and your laughs> event party all night long. With our BBK All-Stars, the Rolling Stone Rock Band, and sing along the greatest oh. Billboard hits in Billboard and World. You'll find them all on our live music promenade on deck 2. You'll <laughs> join you tonight at World Stage on deck 2 and 3 Forwards at 8 for plus story. Storey oh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn